สวัสดีครับ
ก็
ก็
เจอกันอีกแล้ว
กลับมาอีกแล้วเหมือนพูดเหมือนเดิมทุกตลอดเลยนะเนี่ย
ประโยคแรกเจอกันอีกแล้ว
สวัสดี
เรายังอยู่ที่
เราอยู่ที่โรงเรียนชโยและคอมพิวเตอร์และการออกแบบ
ครับก็เอื้อเฟื้อสถานที่นะครับ
เอื้อเฟื้อเหรอไม่เห็นบอกเขาเลย
เอื้อเฟื้อ
แอบใช้เนี่ย
อึ้งเลย
ออกแนวแอบใช้นะครับก็เดี๋ยวพูดชื่อไปแล้วแหละเขาคงไม่ว่าอะไรหรอก
นะ
อ่ะวันนี้คุยเรื่องอะไรครับ
ก็ วันนี้จะพูดจะเข้าเรื่องของ Project Management แล้วล่ะ
เข้าเรื่องของ Project Management อ๋อ
ของ PM ละงาน
หลายๆคนก็คงจะชอบไคลแม็กซ์มันอยู่แถวๆเนี้ย
PM อ่า
ความจริงก็ไคลแม็กซ์มันทั้งหมดนั่นแหละเพราะมันต้องช่วยกันแต่ตรงนี้จะเป็นส่วนกลางที่ทำงานบ่อยๆ
ใช่ ครับ
นะฮะ
ของ CMMI เนี่ย PM เขาจะแยกเป็นหลายงานมาก
ครับ
แต่ตัวเนี้ยที่เราจะพูดถึงวันนี้ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับ PP
PP ตัวย่อมาจาก
Project Planning
Project Planning ครับนะฮะ
ใช่ครับก็คือการเขียนโครงการนี่แหละ
อ๋อโอ้ยโครงการเขียนโครงการมันยากขนาดนี้เลยอะ
ของการพัฒนา ชื่อเท่ไหมชื่อเท่ไหมการเขียนโครงการ
โครงการนะฮะ
ยากนะรายละเอียดเยอะ
มัน คือมันยากในขนาดที่แบบมันจะต้องแยกออกมาเป็น process ขนาดนั้นเลยเหรอ
คือ มันเหมือนเป็น best practice นะ
อ๋อว่าแนวทางในการไหนที่มันจะดูดีทำออกมาแล้วมันโอเคอย่างนี้ใช่ไหม
คือเหมือนว่าทำ ใช่ ทำ ใช่ก็คือ Project Plan มันทำง่ายๆก็ได้นะครับแต่ว่าคือในวิธีเนี้ยที่ CMMI นำเสนอเนี่ยเขาบอกว่าก็จะเป็นวิธีที่ดีที่เขาคัดกรองมาแล้วว่ามันควรจะมีแบบนี้
อ่าฮะ เขาก็คงรู้ถึงปัญหามาในหลายๆอย่างถ้าทำแล้วอาจจะปิดปัญหาไปได้เยอะอะไรเงี้ยฮะ
ใช่ ใช่เพราะอย่างเราที่ไปอ่านเรื่อง PMP เรื่อง Project Management ตัวอื่นใช่ไหมมันก็จะ
อ่าฮะ ก็แนวทางจะคล้ายๆกันแหละอ่าฮะ
ใช่แนวทางใกล้เคียงกัน
อ่าฮะแค่ว่าก็บทสรุปเรียบเรียงมาในมุมมองแบบไหนแค่นั้นเองอ่าฮะ
ใช่ ก็เราก็จะมาดูกันนะครับเรื่อง PP ของ
อ่าฮะ
CMMI มีอะไรบ้าง
ในเวลา planning ก็ทำอะไรบ้างอ่ะ
โอ้เยอะเลย
ครับ
ตัวนี้นี่มันจะมี process ที่เกี่ยวข้องเยอะเยอะเดี๋ยว reference ไปก่อน
อ๋อ อ๋อเวลาคนที่เกี่ยวข้องกับการ planning ใช่ไหม
ใช่
ครับมีใครเกี่ยวข้องบ้าง
มันจะเกี่ยวกับ process area อื่น5 ตัวด้วยกัน
process อ่าฮะ
ก็จะมีเรื่อง requirement development
requirement development อ๋ออันนี้มัน planning นะเพราะฉะนั้นก็อันนี้เกี่ยวตรงๆเลยเนี่ยไม่ใช่เกี่ยวข้องด้วยอ่ะ
ใช่ ใช่แล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่อง TS
TS คือ
Technical Solution ก็คือการเลือกเทคนิคในการพัฒนา
เทคนิค การแก้ปัญหา อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหา MA เหมือนที่เราได้พูดไปแล้ว
Metric ก็มาจากว่าดีหรือไม่ดีนะอ่าฮะ
เรื่อง metric ต่างๆเรื่อง requirement management
อ่าฮะ
แล้วก็ เรื่อง risk management
requirement management risk management อันนี้ก็คง
เกี่ยวข้อง
มีอยู่ในแผนแหละ
ใช่
ในระดับหนึ่งครับอ่ะ
นะครับแต่ว่าไอ้ตัวนี้คือส่วนที่เกี่ยวข้องแต่ว่าตัวที่ในของงาน
ครับ
PP เลย Project Planning เลยจะมีงานอยู่ทั้งหมด3ส่วนด้วยกัน
อ่าฮะ สามส่วนเอาครับเริ่มจากส่วนแรกเลย
ส่วนแรกคือการ estimate
estimate
คือการเดานั่นเอง
เฮ้ยเดี๋ยว
แต่ว่าจะเดายังไงเดาแบบมีหลักการยังไง
อ๋อเป็นการ เรียกว่ายังไงอ่ะเดาให้ถูกต้องมากที่สุดอ่ะอ่าฮะ
ใช่ อย่างที่สองก็คือการ plan การเอามาเขียนแผน
การ การเอ้าการเขียนมันจะต้องบอกยังไงต้องอ๋อคือประกอบใช่ไหม
แผนประกอบไปด้วยอะไรบ้าง แต่มันไม่ใช่แผนแบบ
ให้เราเขียนอะไร
ใช่
<laughs> ก็คือส่วนประกอบที่ดีในการเขียนแผน
ควรจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
ครับ
แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือการ commit plan
โอ้ยการ commit นี่เป็นทักษะเป็น
สำคัญ
soft skill ขั้นสูงเลยนะครับ
ใช่ ไม่ใช่เขียนไว้คนเดียวแล้วก็เก็บไว้ภูมิใจคนเดียวไม่ใช่นะจะต้อง
<laughs> ก็อย่างบิ๊กเองก็เคยโพสต์เรื่องเกี่ยวกับ soft skill ไปพอสมควร
ใช่
เรื่องการ soft skill นี่ก็จะมีเรื่องเนี่ยแหละของการ
ใช่
commitment นี่แหละจะมี
ฝรั่งนี่เรื่อง soft skill นี่ก็เปิดคอร์สสอนเป็นเรื่องเวลาเลยนะ
ก็เดี๋ยวเราเรียนบ้างไหม
ก็ดีนะ
เราก็ไปเรียนด้วยเผื่อจะคุยกับคุณผู้ฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> เอางั้นเริ่มแรกกันดีกว่าครับ
ใช่ อ่ะ เริ่มแรก
เวลาที่เขา estimate ก็ทำอะไรบ้าง
การ estimate ส่วนแรกเราจะต้องมากำหนดตัว work breakdown แล้ว
work breakdown
แต่ว่าเป็นตัว top level นะเราจะยังไม่ได้ละเอียดมากเราก็จะกำหนด
อ่ะฮะ
scope คร่าวๆอย่างเช่นเหมือนแบบเฮ้ยโปรเจกต์นี้จะทำอะไรโปรเจกต์นี้จะทำ e-commerce
ครับถ้าสมมติยกตัวอย่างว่า e-commerce แล้วลองมา e-commerce
e-commerce ก็จะมีระบบหน้าร้าน
อ่าฮะ
ระบบขายของระบบจัดการหลังร้านระบบส่งของก็จะประมาณนี้ก็จะประเมินคร่าว
มี ครับ ทีนี้ก็คือเขาก็จะบอกมามีระบบแบบนี้แบบนี้นี้แต่ยังไม่ได้บอกว่าระบบนี้ทำอะไรได้บ้าง
ๆใช่อย่าง
ถึงกับขั้นอัจฉริยะยังไงบ้างอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ เพราะมันจะยาวไม่ใช่ว่ามาทีเดียวแล้วยาวเลยเดี๋ยวมันจะลำบาก
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็คือจะได้ดูคร่าวๆว่าเหมือนคุยกันคร่าวๆว่าเอ้ยโปรเจกต์ประมาณนี้มันน่าจะอยู่ scope ประมาณ
เพราะอย่างหนึ่งคือยังไม่ได้จ่ายเงิน
ใช่ เดี๋ยวมันไม่ใช่
<laughs> เพราะฉะนั้น ยังไม่มีอะไรไปถึง
มันใช้เวลาเยอะ ก็เหมือน scope ไปแหละดูว่า
<laughs> อ่าฮะ
scope ว่าจะทำอะไรกัน
ครับ
อย่างที่สองแล้วก็มา estimate ตัว work product
ตัว work product
ว่าโปรเจกต์แบบนี้มันจะมี work product อะไรให้เขาบ้าง
อ๋ออย่างคราวที่แล้วเราก็คุยกันเรื่อง work product ไปพอสมควรแล้วก็คือมันเป็นของที่ได้ออกมานั่นแหละ
ใช่
ไม่ว่าสมมติว่าถ้าเราทำ process ก็ได้ process กลับมาถ้าเราทำโค้ดเราก็ได้โค้ดกลับมาพวกนี้ก็จะเรียกว่า
ใช่
work product
ตัว
และทีนี้ work product ตัวนี้คืออะไรครับ
ก็ work product อย่างเช่นเราก็บอกว่า work ไอซอฟต์แวร์ของเราที่จะให้เราก็จะมีซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งติดตั้งบนเซิร์ฟเวอร์อะไรบ้างอะไรพวกนี้ในซอฟต์แวร์ก็จะมีระบบ
ครับ อ่าฮะ
กี่ระบบระบบ login ระบบจ่ายตังค์ระบบอะไรพวกนี้
ครับ อ่าฮะ
ก็พวกนี้เราก็จะได้เอาข้อมูลพวกนี้มา estimate size complex เขาเรียกว่า
เป็นแบบ
คือ
เขาเรียกว่าใส่คร่าวๆวะ
ความ ใช่ความ
อ่าฮะว่า
มันใหญ่มันซับซ้อนแค่ไหน
มันซับซ้อนแค่ไหน
ก็เราจะดูสองอย่างพวกไซส์แล้วก็ attribute ก็คือ
attribute ในแต่ละส่วนในแต่ละหัวข้อข้ออย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ก็คือทางเนี้ยมันใหญ่
อ่าฮะ
แต่ว่ามันไม่ซับซ้อนเราจะได้ประเมินง่ายไง
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
ทางนี้เล็กแต่ว่าซับซ้อนมากอะไรพวกเนี้ยมันก็จะเป็นประโยชน์ในการ
อ่าฮะ เพราะฉะนั้นทั้งสองอันเราก็จะแยกออกมาเป็น attribute นี่ก็คือเราก็ไปเลือก attribute เอาว่าเราอยากจะมุ่งไปที่ attribute อะไร
ใช่
อย่างเช่นถ้า attribute สมมติว่าเรื่องความเล็กใหญ่นั้นแยกเป็น attribute หนึ่งแล้ว
นะฮะ
attribute เรื่องของความซับซ้อน
อ่า
attribute เรื่องของแบบในส่วนที่แบบว่าต้องการคนที่มีความรู้เฉพาะด้านหรือเปล่าอย่างนี้ใช่ไหมครับอ่าฮะ
ประมาณนี้ใช่แล้วก็มีหลายเทคนิคเทคนิคที่เราเห็นก็จะเป็น
อ่าฮะ
size attribute พวกนี้แหละก็บางคนก็อาจจะใช้
อ่าฮะ
function point หรือ ไม่ก็
function point ก็พวก line of code เข้ามาช่วย below line of code ใช่ไหม
ใช่ใช่ โคโคโมอะไรพวกนี้เหมือนเราจะเรียน
อ่าฮะ
software engineer มาก็
คอขโมกคอขโมกสอง
คุ้นเคยกัน
คุณหู <laughs> ถ้าคนที่ได้เรียนมาเนี่ยก็จะคุ้นหูพอสมควร
ใช่ ก็เรียนมาก็อย่าเพิ่งรีบคืนอาจารย์นะ <laughs> มันเอาไปใช้ได้แค่
<laughs> นึกว่าคืนไปแล้ว
มันไม่ใช่มันไม่ใช่ พอ estimate พวกนี้เสร็จขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นตัวการเลือก life cycle ละเรารู้แล้วว่า
เรื่องเอาเรื่องแต่แรกเลยเหรอเรื่องอยู่ใน
อ่า
planning ใช่ป่ะ
ใช่เพราะว่า
นึกว่าแบบพอรู้อยู่แล้วว่าต้องทำอะไรคือรู้อยู่แล้วว่าต้องทำอะไรเลย
อ๋อบางทีมันก็จะเราต้องมาดูความเหมาะสมด้วยบางที product เราโปรเจกต์เรามันมาในลักษณะที่เป็น งานราชการมาก็ใช้ waterfall ไปก็ได้ง่ายๆเพราะว่า
ครับเพราะยังไงเขาก็
มันชัดเจน
SRS มันชัดเจนมากอ่าฮะ
ใช่ก็จะเป็นลักษณะนั้นก็เหมือนที่เราได้ define ไว้ในขั้นตอนของ OPF OPD
ครับ
บริษัทเรามีตัว life cycle กี่แบบ
อ่าฮะ
นี่แหละขั้นตอนนี้แหละคือไปเลือก
เราก็เอาพวกนั้นมาเลือกอ่า
ใช่ ก็เลือก life cycle มา
ถ้าใค รมาข้ามมาดูตอนนี้เลยก็ไปดู OPF OPD ก่อนอ่า
กลับไปดูแล้วกันนะครับ <laughs>
<laughs>
ก็ทีนี้พอเลือก life cycle เสร็จปุ๊บ
ครับเลือกมา
เราก็จะมา estimate ตัว effort กับ cost ละ
อ๋อ S S เอ้าแล้วมันเรา estimate มาจาก work breakdown ที่มันคร่าวๆ top level แล้วเรารู้ของพวกนี้ได้เลยเหรอ
ก็ใช่ครับก็เราก็จะดูรู้พวกนั้นมาพอเราเอางานพวกนั้นมาลงในตัว life cycle แต่ละแบบเพราะว่าแต่ละแบบไม่เหมือนกันใช่ไหม
อ่าฮะ
เราก็มาใส่ใน life cycle แต่ละแบบปุ๊บเราก็จะ สามารถหาได้แล้วว่า ประเมินคร่าวๆว่า effort ในทางเนี้ยที่มันมีความยากแบบนี้ควรจะใช้ประมาณเท่าไหร่
อ่าฮะ อ๋อเราก็เอา attribute กับความยากง่ายพวกนี้เข้ามาเป็นตัวกำหนดว่าน่าจะประมาณเท่าไหร่แต่ของทุกอย่างก็อยู่โดยประมาณหมดอ่าฮะอ่าฮะ
ใช่ ครับแล้วก็ อ่า เวลาประมาณเท่าไหร่แล้วคิดเป็นเงินออกมาประมาณเท่าไหร่ประมาณเนี้ย
โอ้นี่ได้เงินเลยเนี่ย
ใช่ใช่
อ๋อเพราะว่า plan เองก็คือจะต้องเอาไปคำนวณเงินแล้วก็ไปบอกเขาด้วยเพราะช่วงหลังเองก็บอกว่ามีต้องมีเรื่อง
ใช่
commitment นะ
ใช่ ก็ตอนนี้มันก็จะชัดเจนขึ้นเหมือนที่บอกว่ามันเป็นงานเดาอะ <laughs> แต่ว่ามันเดา
อ่ะแต่เราจะมีหลักการ
ใช่มันเป็นการเดาแบบมีหลักการ
เพราะว่าของพวกนี้ถ้าสมมติยิ่งเรามีข้อมูลย้อนหลังมาแล้ว
ใช่
ว่าไปมี historical data เนี่ยพอสมควรว่างานแบบนี้เราควรที่จะใช้ประมาณเท่าไหร่
อ่า
เราก็จะได้คำนวณได้แม่นยำมากขึ้นestimate ได้แม่นยำมากขึ้น
ใช่
อืม
เหมือนบางเล่มนี่บางเอ้ยหนังสือบางเล่มไอ้ reverse thinking เขาจะบอ กว่า
Reverse thinking ครับ
เขาบอก
เดายังไงก็เดาไม่ถูก
เออแล้วก็เดาไปเถอะบางที่นี่เขาจะซีเรียสเรื่องเดามากเขาบอกถอดสูตรอะไรกันวุ่นวายแต่เวลาใช้เวลา
อ่าฮะอ่าฮะ
estimate เนี่ยใช้เวลา2 อาทิตย์
อ่าฮะ
โอ้
คือถ้าสมมติ ถ้าเราจะเดาให้ถูกมากที่สุด
อ่ามันก็
คือเราต้องเคยทำงานนั้นมาแล้ว
ใช่แล้วมันก็มีความยากมันก็ต้องจ้างPM
อ่า
ก็ต้องจ้าง PM
อ่าฮะเพราะฉะนั้นเวลาที่ทำ attribute ครับให้มาไปว่าอันเนี้ยเคยทำแล้วแล้วเคยทำประมาณเท่าไหร่
อ่า อ่า
เพราะเรารู้ result แล้วแต่ส่วนไหนที่ไม่เคยทำ ก็ถือว่าเป็นอันนั้นพวกนั้นเป็น unknown ไปก็อาจจะตีเผื่อหรือตีขาดหรืออะไรก็ว่าไปอีกทีหนึ่งนะ
อ่า ใน Agile ก็จะเป็น poker game
ประมาณนั้น
ก็จะมานั่งสับไพ่กัน
คือ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่โป๊กเกอร์แบบที่เขาเล่นอย่างนั้นมันไม่ใช่การพนันนะครับ
มันก็จะ
เผื่อพ่อแม่บางคนมาดูแล้วก็แบบว่าลูกไม่ต้องเรียน
ก็
software engineer หรอกลูก
สอนเล่นไพ่กันนะ
สอนเล่นไพ่กันอย่างเดียว
ก็ poker game ก็จะเป็นการเทคนิคการประเมินเวลาโดยใช้ทีมงานเข้ามา
อ่าฮะเข้ามาช่วยดูว่าจะเท่าไหร่ดี
เห็นเวลาตรงกันหรือเปล่าถ้าบอกว่าเวลาคือแต่ละคนบอกว่างานเนี้ยใช้เวลา3
อ่าฮะ
ชั่วโมงเท่ากันหมดทั้งโปรเจกต์ก็แสดงว่าโอเค
ก็ถือว่าโอเค
ก็จะไป
แล้วก็เอา expert เข้ามาช่วยด้วยก็จะช่วยดีขึ้นนะครับทีนี้มาส่วนต่อไปกันดีกว่าหลังจากที่
ใช่
estimate แล้วทำไงต่อ
การ estimate เสร็จต่อไปเราก็จะมา develop project plan ก็คือการสร้าง แผน
develop project plan เมื่อกี้ที่บอกว่าเวลาที่เราจะทำแผนก็หมายถึงว่าเราจะต้อง plan อะไรบ้างใช่ไหมเมื่อกี้เรา
ใช่
plan work งาน
อ่า
นะฮะทีนี้แผน
เรา มีงานมีอะไรละเราก็เอางานพวกนั้นอ่ะมาลงเป็นตารางเวลาว่างานเนี้ยจะทำวันนี้เสร็จวันนี้งานนี้จะทำวันนี้เสร็จวันนี้คือทั้งหมดในโปรเจกต์เลย
ครับ ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ
มันก็จะเห็นภาพทั้งหมดเป็น
อ๋ออันแล้วเวลาเขาลงยังไงใช้ซอฟต์แวร์ลงหรืออะไรพวกนี้ป่ะหรือ
ตาราง ก็แล้วแต่ที่บางที่ก็จะมี tool ให้
อ๋อ
PM จัดการก็เยอะแยะ tool
อ่าฮะอันนี้ก็ทูตามรูปแบบฉบับไปพวก Microsoft Project บ้างอะไรบ้างอย่างนี้ใช่ไหมครับเขาก็จะเอาไว้ใส่งานเอาไว้ทำงานนะฮะ
ใช่ ใช่ แล้วก็เทคนิคที่เกี่ยวกับ schedule นี่ก็จะมี คือบางทีงานบางงานมันสามารถทำขนานกันได้งานบางงานมันจะต้องทำงานนี้เสร็จก่อนแล้วค่อยตามด้วยงานนี้
เฮ้ย อ่าฮะ มี dependency กันอ่าฮะ
พวกเนี้ยมันก็จะมีเทคนิคพวก PERT พวก CPM พวกนี้เข้ามาเกี่ยว
อ่าฮะก็ใช้พวกtask network
ใช่
เข้ามาจัดเรียงเรียงนะฮะ
network ก็ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องเวลาเรื่องอะไรก็ทำต่อๆกันไปเรื่อยๆ
ทำ <laughs> เดี๋ยวก่อนไม่มีโปรเจกต์ไหนที่เขาไม่ซีเรียสตังค์เขาทั้งนั้น
โอเค รู้สึกว่าจะเป็นสายดำแล้วแหละยุไปในทางเสียตลอดเลย
เงินเขาที่เสียเข้ามาเพราะว่าอย่างหนึ่งคือเนี่ยไม่ว่าเวลาจะยืดไปเร็วไปหรืออะไรแล้วสักอย่างเนี่ยสมมติว่าเขาเร่งงานมาแน่นอนว่าสิ่งที่เติมไปก็คือเงินทั้งหมดนั่นแหละนะฮะเพื่อที่จะหา
อ๋อ อ่า อ่าใช่
resource เพิ่ม
ก็ใช้เทคนิคพวกนี้เข้ามาจัดการเรื่องschedule แล้วกัน
อ่าครับ
อ่า
schedule ที่ออกมา
เอา optimize
เอาสิไหม
optimize แล้วกัน
<laughs> ว่ามันขึ้นอยู่ทีมงานด้วยอ่าฮะอ่าฮะ
ใช่ ขึ้นอยู่กับ skill ของ PM ด้วยว่าจะ optimize มันได้แค่ไหน
ครับ ครับต่อครับ
แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือกำหนดความเสี่ยง identify risk คือ
ความเสี่ยงเสี่ยงนี้ของอะไรบ้าง
ก็เราก็ต้องดูว่าโปรเจกต์เราเสี่ยงยังไงบ้าง เช่นถ้าเรามี ใช้เทคนิคใหม่เข้ามาเราบอกเอ้ย
เทคนิค อ๋อเป็นรูปเทคนิคใหม่ๆที่จะต้องมาใช้ในโปรเจกต์นะฮะ
ใช่สมมติว่าเราใช้ภาษานี้ในการพัฒนาโปรเจกต์นี้นะ
อ่าฮะ
บอกว่าโผล่มาเลยปุ๊บออก framework ตัวใหม่ล่าสุดเราใช้เลย
อ่าฮะ
ความเสี่ยงก็คือ
ความเสี่ยง
integrate
อืม
มีปัญหาแน่
bug เข้าไปไม่ใช่ว่า framework ไม่มี bug
ใช่ เขายังไม่ได้ test เลยเราจะใช้แล้วเสี่ยงแล้ว
อย่างเงี้ยถ้าเป็น beta version ออกมาก็อาจจะลำบากอย่างนี้ใช่ไหม
อะไรพวกนี้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องกำหนดพวกนี้ด้วย
ครับ
พนักงานเพิ่งแต่งงานไปอย่างเงี้ยอ้าวเสี่ยงแล้ว
พนักงานเฮ้ยพนักงานเพิ่งแต่งงานไปเสี่ยงอะไรอ่ะ
มันจะลาคลอดไหม
เอ้ยโอ้โหยังไม่ทัน
เนี่ย
เพิ่งจะแต่งจะคลอดอะไร
อย่างนี้ก็มันถือเป็นความเสี่ยงแล้วก็ต้องประเมิน
ไม่ไม่หมายถึงว่าแบบถ้าสมมติมีกำหนดการว่าจะแต่งงานก็อาจจะเป็นช่วงฮันนีมูนก็อาจจะเป็นฮันนีมูนช่วงไหนเพราะว่าถ้าเป็นฮันนีมูน
อาจจะธุระเยอะ
ถ้า resource หายไปเนี่ยก็เนี่ยก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงแล้วกัน
อยู่ในช่วงเทศกาลหยุดยาว
อ่า
เสี่ยงไหมหรือว่ากำลังมีประท้วงกันเสี่ยงไหมอะไรอย่างเงี้ยต้องกำหนดให้ชัดเจน
เสี่ยงไหม แหมพูดถึงประท้วงไม่ค่อยดีเลยผมว่าเปลี่ยนเรื่องเลย
เขาเรื่องเลยนะอย่าไปคุยเรื่องการเมือง
<laughs> เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง
เกี่ยวกับความเสี่ยงก็จะเราก็จะกำหนดความเสี่ยงแล้วก็
คือเสี่ยงหมดทุกอย่างอะไรที่รวบรวมเสี่ยงได้ก็รวบรวมมา
เราก็จะมาดูว่าความเสี่ยงเนี่ยมีผลกระทบในโปรเจกต์เรามากน้อยแค่ไหนแล้วก็เราก็ต้องดูด้วยนะว่ามีโอกาสเกิดแค่ไหนไม่ใช่ว่าเสี่ยงว่า
ครับ
2012 น้ำจะท่วมโลก
เดี๋ยวเดี๋ยวก็โอ้ย
อันนี้มัน <laughs>
ผมกุมขมับเลย 2012เดี๋ยวเดี๋ยวก็
มันก็ไกลไป
มันไม่ค่อยไม่ engineer แล้วไม่ค่อยมีเรื่องพวกนั้นเพราะฉะนั้นอย่าไปประเมินแบบนั้นแล้วกัน
ใช่ก็คือก็เขาต้องดูว่าโอกาสที่จะเกิดด้วย
ก็ 0.00000
แล้วตอนนั้นก็ไม่ต้องเอามาคิด <laughs> ก็คือ
อ่าฮะ
ต้องดูว่ามันกระทบกับโปรเจกต์เราเท่าไหร่แล้วโอกาสเกิดมากน้อยแค่ไหน
ความจริง risk เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็มีถึงรูปแบบของ
ใช่
process เลยด้วยซ้ำ
ใช่ เดี๋ยวจะพูดรายละเอียดแยกไปอีกเป็น
ในเรื่อง
process เลยดีกว่า
risk management อันนั้นคือถ้าเป็นเรื่อง
Risk Management
risk management เนี่ยเต็มๆในเรื่องเสี่ยงแล้วกันแต่รู้ว่าเรา
ใช่
collection เรื่องเสี่ยงมาไว้ใน project plan ด้วยอ่าฮะโอเคครับ planning ต่อครับ
อ่ะ ขั้นต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับ Data Management Plan
Data Data อะไร
Data Management Plan บางคนจะสับสนว่า Configuration Management กับ Data Management Plan คนละอันนะ
อันนี้คือข้อมูลที่มาใช้ในโปรเจกต์เลยหรือยังไง
มันจะเป็น วางแผนเกี่ยวกับการจัดการข้อมูล อย่างเช่นถ้าโปรเจกต์เราไปทำโปรเจกต์เกี่ยวกับโรงพยาบาล
การจัดการข้อมูล โรงพยาบาลอ่า
มันจะมีข้อมูลผู้ป่วยบางส่วนที่คนทั่วไปไม่มีสิทธิ์เข้าถึงได้ ก็จะเข้าต้องมีขั้นตอนอย่างนี้ต้องไปติดต่อหมอคนนี้
อ๋อ
แล้วให้หมอ login เข้าไปที่แบบนี้แบบนี้แล้วเราค่อยเข้าไปอะไรพวกนี้
อ๋อก็คือเป็น policy ในการเข้าถึงข้อมูลพวกนั้น
ใช่
อ่าอันนี้คือเขียนลงไปหรือว่ายังไง
ก็ถ้ามันมีขนาดนั้นก็คือต้องกำหนดไปในขั้นตอนเลยว่า
กำหนดเป็นขั้นตอนว่าต้องทำยังไงยังไงยังไงหนึ่งสองสามสี่เลยใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าเราจะไปรู้ได้ไงเราจะรับโปรเจกต์ไหนนะ
ก็คือ อ่า
บางทีคนที่มาฟังเราอาจจะทำเรื่องเกี่ยวกับกระทรวงกลาโหม
อ่า
แบบนั้นก็ได้ในการเข้าถึงข้อมูลในแต่ละเลเวลเนี่ยจะมีความสำคัญที่แตกต่างกัน
ใช่ ใช่กระทรวงกลาโหมแบงก์อะไรพวกนี้ข้อมูลพวกนี้มันจะเป็นความลับ
อ่า ธนาคารนี่ต้องมีมือด้วยซ้ำต้องมีตา
หลาย หลาย step เลย
ใช่อย่างหรืออย่างพวก IDC
อ่า
Internet Data Center เนี่ยก็จะต้องมีเรื่องของตั้งแต่บัตรพนักงาน
ใช่พนักงานต้องอยู่ด้วยไหมอะไรแบบนี้
บัตรพนักงาน อย่างเงี้ยต้องเอามือแต้มไปทั้งมือเลยเออ
ใช่อันนี้คือ Data Management รวมไปถึงพวกเกี่ยวกับพวกจัดการพวก
อย่างเงี้ย
DR site ด้วย
DR site
พวกเกี่ยวกับ
recovery อยู่ที่ไหนอะไรยังไงอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ เกิดวิกฤตต่างๆ น้ำท่วมมาเข้าไปที่ site หลักไม่ได้ ให้ไปที่
อ่า
site ต่างจังหวัดที่ไหน
ครับ
ให้ติดถ้าระบบโทรศัพท์ล่มให้ไปรวมกันที่ไหนอะไรแบบนี้ถ้าติดต่อกันไม่ได้
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ จะใช้วิธีไหนเข้ามาใช้จัดการแทนพวกนี้ทั้งหมดใช่ไหม
ใช่พวกนี้จะ พวกนี้อยู่ใน Data Management Plan
มัน plan จริงๆเลยนะเนี่ย
plan จริงๆมันเลย plan กันมันเลยบอกว่ามันไม่ใช่แค่เอาข้อมูลมาลงในตารางเวลา
เออ เราก็นึกว่าแบบอ๋ออะไรทำเมื่อไหร่อะไรทำเมื่อไหร่จบอย่างเงี้ย
เหมือนโปรเจกต์ปริญญาตรีใช่ไหมเอาตารางมากางลูกศรโยงปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เสร็จ
เสร็จ
อาจารย์เสร็จ
อันนั้น อันนั้นก็เป็นแบบสิวๆนะ
อ่าฮะอ่า
ยังไม่หมดนะต่อไปก็จะมี
ครับ
Project Resource
Project Resource
จัดการเรื่อง Project Resource
เอาใครเข้ามาทำงานบ้างมีเครื่องกี่คนทรัพยากรยังไง
ใช่ ใคร อ่าสแตมป์นิ้วกี่โมงมีงานกี่กะอะไรพวกเนี้ย
เออ อ่าฮะ อ๋อคือพวกนั้นทั้งหมด
ใช่ก็คือ
เพราะว่าจะมีพวกอย่างเช่นว่าถ้าสมมติเราต้องเอาข้อมูลจากที่เป็นเอกสารแบบแผ่น
อ่า
จากกระดาษแล้วเราต้องคีย์ข้อมูลลงไปเพราะฉะนั้นจะมีทีมทีมหนึ่งที่จะต้องเข้ามาใส่
อ่า
resource
ใช่
พวกนั้นเองก็จะต้องมีเวลาเข้าออกที่แน่นอน
อือฮึ
สามารถที่จะกำหนด effort ได้อะไรพวกนั้นนะฮะหลายอย่าง
ตอนนี้ก็ต้องแผนด้วย
แผนด้วยว่า
แล้วก็ ต่อไปก็คือการจัดการเรื่อง skill ของทีมคนที่จะเอามา
skill
ใช้ในโปรเจกต์ staff เนี่ย
เอาใน plan ก็ต้องจัดการด้วย
ใช่
โอ้ยจัดการเยอะเนี่ย <laughs> ยังไม่หมดเลย
เยอะเยอะยังไม่หมดนะเนี่ย ก็คือ
จัดการยังไงอะครับ
ตัวอย่างเช่นที่เราพูดไปเทปที่แล้วที่เป็น OT
ที่เป็น OT ฮะOT
Organizational Training ก็คือคนที่เราจะเอามาร่วมในโปรเจกต์เราเราต้องไปดูใน skill database ก่อนว่าเขามีความสามารถทางด้านนี้ไหม
ครับ แบบนั้นแบบนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เราบอกว่าเราจะใช้ภาษาเนี้ยในการพัฒนาโปรเจกต์เราเราไปดูเสร็จแล้วเฮ้ยเขาไม่มีความรู้อ่ะ
ครับ
แต่ว่า
อ๋อคือเขาอาจจะมีสมมติว่าต้องการทักษะสามด้านแต่เขาอาจจะมีสองด้านหายไปด้านหนึ่ง
อ่า ใช่และ
อย่างนี้คือเราก็ส่งเขาไป train
ใช่
อ๋อ
ก็จะเป็นลักษณะนี้ ก็
พอเราให้เขากลับมาถึงเสร็จปุ๊บแล้วเขามีทักษะสามด้านแล้วก็จะได้มาทำงานในโปรเจกต์ของเรา
ใช่ ใช่
แน่นอน
ไม่ใช่ว่าจับมาสุ่มสี่สุ่มห้าเขียนเลยว่างใช่ไหมเขียนเสร็จอีก
<laughs> เดี๋ยวนะ <laughs> เอ้ยแต่โปรเจกต์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้นะเออคือประมาณว่าถ้ารู้สองส่วนใช่ไหมก็ทำสองส่วนก่อนไอ้ส่วนที่สามเดี๋ยวไป
นั่นไง อ่า
train เอา <laughs> อะไรเงี้ยไป
อ่า
train ทีหลังอ่ะงั้น
อันนี้ก็ลุยไป
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ PM แล้วกัน
ใช่
ว่าจะจัดงานสองส่วนแล้วมาได้ก่อนหรือเปล่าเพราะว่าบางที ตัวงานที่มี dependency อาจจะมาจากงานที่สามก่อนก็ได้
ใช่
นะฮะ
ก็ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการ
การบริหารจัดการของ PM
ของ PM
ครับ
ตัวต่อไป
จัดการคนแล้วจัดการอะไรต่อ
ตัวสุดท้ายก็จะเป็นการสร้างไอการกำหนดไอการเขาเรียกอะไร stakeholder involvement ภาษาไทย
คือ
คือ
บุคคลที่เกี่ยวข้อง
อ่า
อ่าฮะ
เราจะไปหาลูกค้าเนี่ยเราจะต้องมีแผนเข้าไปหาเขาทุกๆกี่สัปดาห์หรือเขาต้องมาหาเรากี่สัปดาห์
ครับ
ติดต่อกันยังไงบ้าง
อ่าฮะ
อาทิตย์ละกี่ครั้งอะไรพวกนี้เราก็ต้องกำหนดเป็นแผนไว้ชัดเจนเพราะว่าบางทีเนี่ยลูกค้าบางคนเนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะอย่างไม่ค่อยได้อยู่ในประเทศไทยนะ
อ่าฮะ
โผล่มาปุ๊บ
อยู่มาถึงเสร็จปุ๊บคือเข้ามาเมืองไทยอาทิตย์หนึ่งไปต่างประเทศ5 วีคอย่างเงี้ย
ใช่ ไปเรื่อย ติดต่อไม่ได้ว่าจะอยากเจอวันนี้อ้าวไม่ได้อีก
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะอยากจะคุยอ่าฮะ
นั่นก็คือบางทีอาจจะต้องเขานัดเขาล่วงหน้าผ่านเลขาเขา2 สัปดาห์ล่วงหน้าอะไรพวกเนี้ย
คือเข้าถึงตัวยากก็บอกหน่อย
ใช่
อะไรประมาณนั้นว่าเข้าถึงแบบไหนเออ
ใช่เราจะได้จัดการถูก
ถ้าอย่างนั้นถ้าเป็นพวกแนว Agile หรือ Scrum ที่แบบเอาคนเข้ามาก็คือเราก็ต้องเขียนไว้เลยว่าเอ้ยเราได้ใครมาคนนี้คือคนที่อยู่นะถ้าสมมติคนนี้ไม่อยู่แล้วเขาก็ต้องหาคนมาแทนนะถ้าไม่งั้นก็คืองานก็จะดำเนินไม่ได้ก็ต้องเขียนไว้ในนี้ใช่ไหม
อ่า ใช่ ใช่ ใช่ใช่เราก็ต้องมีการจัดการแผนพวกเนี้ย
อ่า ครับ
แล้วก็
ก็จัดการคนครับ
ขั้นตอนต่อไปก็คือเอาแผนที่เราพูดมาทั้งหมดเมื่อกี้6อันเนี่ย
เดี๋ยวก่อนมีอะไรบ้างนะหกอันเหรอมีอะไรบ้างตั้งแต่แรก
มีอะไรบ้าง ไล่กลับมาก่อนเลยแป๊บหนึ่งนะครับ
อ่า <laughs> ไอ้ไม่งั้นเดี๋ยวจำไม่ได้
ใช่ตัว schedule
เอา schedule ที่เคยวางแผนไว้หนึ่ง
แล้วก็ risk
risk สอง
แล้วก็ data management plan
Data Management Plan
แล้วก็ project resource
Project Resource
แล้วก็ไอ้ knowledge skill
Knowledge Skill ไอ้ Skill Database ที่เราดึงคนมาอ่าฮะ
skill database แล้วก็ stakeholder involvement
Stakeholder Involvement หกอันนะครับ
เนี่ย หกอันเนี่ยที่พูดไป
ครับ
ที่เราลืมเนี่ย
อ่า
<laughs> เอามาสร้างเป็น project plan
เอามาสร้างเป็นไฟล์งาน Project Plan
ใช่
ครับ
นี่แหละแผนงานโครงการ
อ๋อ PP
ของ CMMI นะ
ของรูปแบบเตรียมมาที่อื่นจะทำเงี้ยแหละไม่ว่าจะเป็น
ใช่
PMP หรือ CAPM
อาจจะมากน้อยแต่ว่าก็มีใน scope ประมาณนี้แหละ
แต่คล้ายๆแบบนี้เหมือนกัน ก็ ยังไงเขาก็ต้องมาเลือกเอาเองอยู่แล้วเพื่อที่จะให้ฟิตองค์กรว่าเฮ้ยองค์กรแบบโปรเจกต์ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายก็อาจจะให้เลือกนู่นนิดนี่หน่อยเขียนข้อมูลนิดเดียวถ้าใหญ่มากก็อาจจะต้องกำหนดกำหนดกำหนด
อ่า ใช่ ใช่
ครับทีนี้พอถึงสุดท้ายมาปุ๊บได้แผน
ก็ พอเสร็จเป็น ชีตปึกหนึ่ง
เป็นโอ้โห
เป็น project plan
ก็เป็นปึกหนึ่งกับปริ้นออกมาก็หลายบาท <laughs> อ่าฮะ
<laughs> ไม่ใช่ว่าเราปุบปับไปให้ลูกค้าดูเลยนะคือของพวกนี้ก็เหมือนที่เราเคยบอกในเรื่องของ
อืม
CM ไปนะครับ Product Work Product อะไรที่มัน ส่งผลกระทบต่องานอื่นในโครงการเราหรือว่าจะเอาไปให้ลูกค้าดู
อ่าฮะ
พวกนี้ เสี่ยงต่อการจบแล้วก็ไม่จบของโปรเจกต์
เสี่ยงใช่ใช่เอกสารตัวนี้มันเสี่ยงมากนะ
พวกนี้จะต้องควบคุมมันดีๆแล้วก็จะต้องมีการรีวิว
รีวิวเอามาช่วยกันนั่งดูเงี้ยเหรอครับ
ใช่ก็คือก็ที่เราทำกันส่วนใหญ่ก็จะเป็น peer review
เรียนรีวิวอ่า ฮะ
peer review ก็จะเป็น peer คำว่า peer ก็หมายถึงพวกขนานกันเท่ากัน
ครับ
ก็คนที่มีความรู้คนที่เคยมีทักษะเกี่ยวข้องพวกนี้ก็คือมารีวิวกัน
อ่าฮะ ก็คือส่งเอกสารตุ้มคุณไปช่วยรีวิวหน่อยแล้วเอาแล้วรีวิวแล้วเขาจะ
มาดู
feedback กลับมายังไงอะ
ก็ในกระบวนการการ peer review เดี๋ยวเราพูดละเอียดอีกที
อ๋อเดี๋ยวมันมี peer review เต็มตัวอีกใช่ไหมครับ
ใช่ แล้วก็มารีวิวว่าแผนมันเหมาะสมไหมควรปรับอะไรไหมเยอะไปส่วนไหนน้อยไปส่วนไหนอะไรพวกเนี้ย
อ่าฮะ
ก็รีวิวกันก่อนในบริษัทก่อนที่จะเอาไปให้ลูกค้าดู
อ๋อเพราะฉะนั้นคือได้แผนออกมาแล้วเองก็ยังไม่ได้แบบไปถึงลูกค้าเลยไม่ต้องมั่นใจใน
ใช่
PM นะ
อ่า
<laughs> เพราะฉะนั้นก็มาช่วยกันดูดีกว่า
CMMI ไม่ค่อยให้ใครทำอะไรคนเดียวนะ
อ่าฮะ
อะไรที่มันสำคัญสำคัญแบบเนี้ยเขาจะต้องให้คนอื่นเข้ามารู้ด้วยเสมอ
สองคน อ่าฮะ
จะเป็นแบบนี้แหละ
ด้วยความที่ไปถึงระดับ organize แล้วแล้วก็ในระดับที่
ใช่
improve organize ด้วย
อ่า
ก็เลยจะมีขั้นตอนพวกนี้
แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือเวลาเราได้พวกนี้แล้วใช่ไหมเราเอาไปให้ ลูกค้าดูเผื่อที่ว่าขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราได้ตัวเลขอะไรพวกนี้ที่ชัดเจนออกมาแล้ว
ครับ
เราก็อาจจะต่อรองลูกค้าได้ว่าเอ้ยลูกค้าครับไอ้ตัวเนี้ยที่คุณบอกมาคุณอยากได้เยอะแยะเนี่ย
ครับ
เวลามันประมาณนี้นะ
อ่าฮะ
อ่า
ลูกค้ายอมรับได้หรือเปล่า
ยอมรับได้หรือเปล่าหรือว่า
อ่าฮะเงินเท่านี้นะ
หรือบอกว่าเฮ้ยไม่ได้ต้องสั้นเท่านี้
<laughs> อ่าฮะ
แน่นอน
อันนี้เรื่องเวลาใช่ไหมฮะ
ใช่ถ้าเรา ระยะเวลาสั้นเราก็ต้องเพิ่มคนค่าใช้จ่ายก็ต้องเพิ่มขึ้น
เราก็ต้อง เพิ่มขึ้นใช่เพราะต้องเร่งหมดทุกคน
อ่า ใช่ไม่ใช่โปรเจกต์10,000จะเอาแบบ
อ่าฮะ เดี๋ยวก็ โปรเจกต์10,000เหรอ
<laughs> เอามันทุกอย่างในโลกนี้
แล้วก็
ผมอยากได้แบบ Facebook อ่ะคุณทำให้ได้ไหม10,000ผมให้เวลาคุณเดือนหนึ่ง <laughs> คือบางทีส่วนเนี้ยมันจะเป็นส่วนที่อธิบายให้ลูกค้าเข้าใจว่าเฮ้ย
มันทำยากมากมากขนาดไหน
<laughs> ใช่ นั่นคืออะไรที่ลูกค้าอยากจะตัดออกก็อ่ะคนใช่ไหมไอ้ project management มันก็จะมีบริหารเรื่อง resource
ครับ
เรื่องระยะเวลา
ระยะเวลา scope เวลา
แล้วก็เรื่อง
budget อ่าฮะ
budget ก็ดูเอาก็เจรจาลูกค้าว่าสามส่วนเนี่ยคือ มันจะไม่ใช่ว่าสามอย่างเอาหมดทุกอย่างมันก็
อันนั้นนี้คือส่วนที่สามใช่ไหมเพราะว่าที่เราบอกว่าในงาน
อ่า
PP ในงานของ PP นี่ก็คือจะมีการสร้างแผนใช่ไหม
อ่า
แล้วก็ในส่วนของนี้ก็คือเป็นส่วนของ commitment
อ่า
ใช่ไหมครับ
ยังไม่ commit ตัวนี้หมายถึงว่าเอาไปคุยกับลูกค้าก่อน
เอ้ยเอาไปคุยอย่างเดียวเหรอยังไม่ถึง
ใช่ถ้าเพราะว่าลูกค้าบางทีเขาอาจจะปรับไงเขาบอกว่า
commit เลยเหรอ อ๋อคือส่งเราให้ลูกค้าดูลูกค้าบอกว่าเอ้ยแหมผมก็ได้นะแต่ว่าขออีกนิดนึงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเพราะว่า feature มันอาจจะยังไม่ครบหรืออะไรก็แล้วแต่
อ่า อะไรประมาณนี้ มันจะเป็นขั้นตอนการเจรจากัน
อ่าฮะ
อ่า
หรือว่าเขาอาจจะตัดทิ้งก็ได้นะแล้วก็เพิ่ม
ใช่
ลดราคาลง
บางทีเขายังไม่รู้ว่า Facebook มันทำยาก
ยากยากขนาดไหน
เขาคงอ๋อเหรอโอเคงั้นผมอยากได้แค่นี้พออะไรแบบนี้
อ่าอ่าอ่าฮะ
มันจะเป็นเรื่องการเจรจาซะมากกว่า
ตกลงตอนหลังเหลืออะไรเว็บบอร์ด
ใช่ <laughs> เหลือแค่ระบบโฟน
เป็นบล็อกไป
พอ พอเขามีการปรับปรุงอะไรพวกนี้เราก็ต้องกลับมาแก้ใหม่
ครับ กลับมาแก้ใหม่ในกระบวนการการทำ PP มาอัปเดตนะฮะ
อ่า ใช่ตามที่เขา ที่เจรจากันแล้วก็สุดท้ายถึงจะมา commitment กัน
commit นี่คือลูกค้าโอเคเราโอเคอย่างนี้ใช่ไหมรวมกับ
ใช่ อ่า
stakeholder ได้ไหม
รวมด้วย
รวมด้วยใช่ไหมฮะ
คนที่เกี่ยวข้องก็ต้องมาดูว่าโอเคเราจะ commit กันนะ
อ่าฮะ
ตามนี้ จัดเลยอะไรแบบนี้
จัดเลยเซ็นต้องเซ็นสัญญาไหมเนี่ย
เซ็นเซ็นจับเซ็นเลยถ้าไม่ได้เซ็นก็กัดนิ้ว
เวลา โอ้โห เดี๋ยวมันจะโหดกันไปหรือเปล่าเอากัดเลือดเอาเลย
ใช่
ก็เวลาที่จะเซ็นสัญญาคือเราอาจจะทำเอกสาร SRS มาเป็นอีกฉบับหนึ่งที่แยกออกมาจากตัวแผนก็ได้
อ่าใช่
เพราะว่า plan เนี่ยมันจะอยู่ในช่วงของเทคนิคมากมากเกินเพราะฉะนั้นอาจจะทำ
ใช่ใช่
SRS แล้วก็ list feature ที่อยู่ในตัว plan นั่นแหละออกมา
อ่า
แล้วก็ให้เซ็นสัญญา โดยที่อ้างอิงไงว่ากระบวนการทำทั้งหมด แล้วก็ข้อมูลในการจัดทำทั้งหมด รูปแบบในการทำเนี่ยให้อ้างอิงมาจากเอกสารตัว plan
ใช่
ที่เราวางออกมาอย่างนี้ก็ได้
ใช่ก็ประมาณนี้
งาน plan ก็นี่มั้ง estimate
PM estimate plan
ทำแผนแล้วก็มา commitment
แล้วก็ commit อ่า
เรื่อง commitment ก็ใช้ soft skill นิดนึงนะฮะ
ใช่ ก็ PM เขาก็เลยค่าตัวแพง
ค่าตัวแพง
นะ ไม่ใช่ว่าเห็นเขามาสั่งสั่ง ใครก็เป็นได้วะไม่ใช่
เออเออไม่ใช่ไม่ใช่
ลองมาดูในรายละเอียดมันแล้วมันเยอะนะเขาต้องมีทางด้าน
นะฮะ
skill ทางด้านเทคนิค skill ทางด้าน soft skill ด้วย
ก็เขาทำมานานก็ให้ตังค์เขาหน่อย
ใช่
ครับก็ในเรื่องของ
อ่า
planning ก็คงประมาณขนาดนี้นะครับ
อ่าฮะ
เดี๋ยวมีตอนหน้า
ตอนหน้า
เราจะทำเรื่อง
เรื่องจัดการ requirement นั่นแหละ
จัดการ requirement แหมเราทำแผนแล้วมาทำ
อ่า
requirement ตอนหลังไม่เป็นไรดูย้อนหลังเอา
ได้ อ่าจะได้กลับไปดูหลายๆรอบ
เพราะว่า หลายๆรอบเพราะยังไงก็ต้องดูวนไปวนมาเงี้ยแหละเราอยากจะดูตรงไหนเราก็อันนี้มันจะเป็นเรื่องของประสบการณ์ล้วนๆนะ
ใช่ ใช่ใช่
อ่าฮะครับ
ครับ
ถ้างั้นก็เดี๋ยวรอเจอกันใน requirement
ครับผม
เทปหน้าเทปนี้สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ